ถึงบ้านผู้ใหญ่ยิ้ว
ตรงไหน
เพราะว่าถ้าปิดไฟปุ๊บมันเขาอ่ะเหมือนดันมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ป่าไม้เขาบอก
อยู่ไหน ยืนอยู่
ก่อนอย่าให้ช้างออกไปนะ ออกได้เข้าเมืองแล้วปวดหัวเลยนะ
ครับอยู่ไหนอยู่ไหน ไปตรงไปไปตรงไปตรงไปไป
ก่อนรถให้รถดักตรงไอ้สี่แยกไอ้เนี่ยไอ้สามแยกตรงเนี้ย สามแยกหัวแหลมเนี่ย ให้แยกนู้นก็ไม่แยก
ไม่ได้ความจริงมันต้องแจ้ง
มันย้อนออกไปปากทางบ้านเราแล้ว
แหลมมาอยู่หัวแหลมกำลังไล่ช้างอยู่ ฮะให้ตีไปให้ตีไปให้ตีไปพระพา ให้ไปสามแยกได้
บอกแล้วบอกแล้ว ได้อยู่หน้าช้างมั้งครับ
เดี๋ยวช้างหยุดช้างหยุดครับ
ท่านอยู่สามแยกได้
ช้างมา
หัวหน้านี่ประสานตรงนี้จะออกแถลงแล้วไปไหนล่ะ
มีใส่ชุดสีขาว
จะอยู่บ้านไหนไว้ออกบ้านนั้นเลยนะ เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่ เราอยู่นี่ทั้งคืนแน่
อาจจะนอนที่นี่แหละมั้ง
เตรียมสองตัวเลยเห็นเตรียมสองตัวเลย
ไอ้ท้องที่อาจจะได้รู้ชาวสวนเขา
ทางโน้นน่ะมันต้องเปิดเราจะไปทางโน้นไง
ไม่ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่มันตรงเข้าไปทางนี้นายครับเนี่ยเห็นช้างนายผมพูด
แล้วเราก็ไปกดไป
เพราะทางนี้มันเป็น เพราะถ้าฉายไฟไล่อย่างนี้นะที่ฉายไฟไล่
ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้มันอยู่หลังค่ายไปทุ่งลีอ่ะตอนนี้มันอยู่หัวแหลมกำลังต้อนไปทุ่งลี เดี๋ยวมันกลับมาทางเดิม
ที่ตอนนี้ดูเข้าเลย
สภาพนี้ก็จะออกสภาพนี้ก็จะออก